สบายดีพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาว และก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของตู้สิทธิ์ ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้อง สบายดียามเที่ยงๆ บ่ายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้สิทธิ์ก็ยังอยู่บ้านน้องไอเดียคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพ่อพี่น้องเข้าไปรับชม แล้วก็ติดตามเบิ่งนำกันว่าบ้านน้องไอเดียเฮ็ดฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าโบกทางหลังพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้อง เว้าหลายยายห่าง เข้าไปเบิ่งกับตู้สิทธิ์เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าว สบายดีพี่น้อง สบายดียามบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ ก็สิพาพี่น้องมาติดตามรับชมอยู่บ้านน้องไอเดียคือเก่าพี่น้องเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆ ว่าทางงานทีมงานช่างแก้วหรือว่าน้องๆ เฮานี่เพิ่นเฮ็ดหยังฮอดไสแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่มาแต่บ้านน้องนุ่น โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เอ้า สบายดีเด้อน้องถ้วยทอง
โอ้ย สบายดี
เฮ็ดหยังกินอันนี้บักหล่า
ว่าสิแกงหน่อไม้
โอ้ แกงหน่อไม้
โดย
โอ้ ขนมกุ้มอยู่นี่เนาะ
โดย
โอ้ คักแหละอันนี้เนาะ กินเที่ยงบ่
โดย
โอ้ ยังบ่ได้พากันพักบ่นี่
ยัง
โอ้ ฮอดไสแล้วนี่เนาะ เบิ่ง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาคนไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
มันมีขี้ตม
อ๋อ มายังเว้ากันยังอันนี้ สบายดีเด้อ อยู่ทางเทิง
โดย
อ๋อ ทางหลังนี่สิแล้วแหละเนาะ โอ้ เว้าหยังกัน เรื่องหาเรื่องบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
กันกับบ่าวพร
โอ้
โดยแล้ว
เว้าหลิ้นเว้าหัวกันบ่
โดย
เดี๋ยวว่าข่อยมาหาเรื่องนี่ เมือได้ข่อยนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้โต
ถ้วยปูน
คนละเพื่องเลยบ่นี่กับน้องแหล่นี่
โดย
แม่น้องแหล่คือแล้วก่อนสานี่
เพิ่นขึ้นก่อนเนาะ จับเดี่ยมเพิ่นนะ
ฮะ
ค่อยขึ้นก่อน บ่าวพร
โอ้ น้องแหล่เพิ่นขึ้นก่อน ทางบ่าวพร พี่น้องเอ้ย บ่าวแหล่เพิ่นขึ้นก่อน ต่อออกก่อนเนาะ
โดย บ่าวพรต่อ เพิ่นไว
เพื่องนี่นี่แล้วบ่มื้อนี่
แล้ว
แล้ว โอ้ แล้วแบบปัดละเอียดเลย
โดย
อุ้ย คราวเดียวดอกสานี่พี่น้องเอ้ยเนาะ คันฝนบ่ตกเนาะ โดย พอฝนอ้ามานี่ก็ <laughs> ซาไปอีกได้นี่ โอ้ คักปานหยังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งนำบ่าวพรเพิ่น นี่ก็คือว่ามีทางในนำเด้พี่น้อง ทางอันน้องหลาน้อยเพิ่นเฮ็ดแล้วหรือบ่ทางในเนาะ โอ้ ทางนี้แหละเพิ่นสิอันนั้นยากนี่เนาะบ่าวพร
โดย ยากหน่อยนึง ได้อยู่
สิบ่ได้ตัดออกซะบ่ อันนี้ห้องน้ำน้อง
บ่ได้ตัดดอก
ไอเดียนี่บ่ได้ตัดบ่
โอ้ย บ่ตัดออกแล้วหน่อยหนึ่ง
แต่ว่าอยู่ทางนอกนี่สิเปลืองปูนได้พี่น้อง เฮาเก็บคืนบ่ได้ บ่คือเฮ็ดอยู่ในเฮือนเนาะ เหี่ยแล้วก็เหี่ยเลยได้นี่ทางข้างนี่ คืออยู่ในเฮือนนี่เหี่ยเลยได้ เก็บคืนก็ได้ เฮ็ดอยู่นอกซ้ำฮ้อนได้เนาะ บ่คือเฮ็ดอยู่ในได้พี่น้องเอ้ย แดดซ้ำ อยู่ในยังว่าเย็นได้อยู่ใน น้องดาวก็เป็นคน เรียกว่าลำเลียงปูนเนาะพี่น้องเอ้ย ว่าบ่าวเก้าบ่อยู่เด้มื้อนี้ อาจสิเมื่อยแน่เนาะ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງທາງໜ້ານ້ອງເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງຫຼ້ານ້ອຍເພິ່ນເຮັດທາງນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງໃນຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຝາທາງໃນນະວ່າຮອດໃສເລີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງດາວເປັນຄົນລຳລຽງເນາະ. ທາງໃນແລ້ວລະບໍ່ນ້ອງດາວ?
ຍັງ.
ໂອ້ ກະບໍ່ແລ້ວກະເກືອບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເນາະ ໄປພີ່ນ້ອງໄປ ໄປເບິ່ງທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າທາງໃນນີ້ເພິ່ນຢຸດໃຫ້ແຫ້ງກ່ອນ ແລ້ວເພິ່ນຈັ່ງປັດ ເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນ້ອງໄອເດຍກໍຈັກໄປໃສ ສົງໄສໄປຫຼິ້ນບໍ່ນ້ອງໄອເດຍນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປແລ້ວ. ແມ່ນບໍ່?
ງານຕ້ອງເຮັດລະອຽດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄ່ອຍຕ້ວຍຕ້ວຍຂຶ້ນ. ແຕ່ລະມື້ນີ້ຈະຄ່ຳພຸ້ນບໍ່ ຊ່າງແກ້ວເພິ່ນກັບມາ?
ໂດຍ ຄ່ຳ. ມາຕອນທ່ຽງ ມາເບິ່ງງານແລ້ວກໍໄປ.
ເພິ່ນຕ້ອງໄດ້ມາເຊັກນຳເນາະ.
ໂດຍ.
ມາເຈາະເບິ່ງນຳ.
ຊິໄດ້ຍ້າຍອັນນີ້ອອກບໍ່ບາດນີ້?
ໂດຍ. ບໍ່ ຈະຍົກຊ່ອຍເຖາະ ຍົກໄປ
ລະວັງເດີ ລະວັງເດີ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍ ເພິ່ນກໍຍ້າຍອອກ. ຕ້ອງເຄາະອອກໃຫ້ມັນພຽງ.
ໃຫ້ຄຸນລຳ ດຽວຈະໄປເອົາຢູ່ກໍໄດ້.
ແປັບດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປບ້ານນ້ອງນຸ່ນມາແປັບດຽວເກືອບແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ກະວ່າໄດ້ແຕ່ຂ້າງຫຼັງບໍ່?
ໂດຍ ຂ້າງຫຼັງກັບຂ້າງໜ້າ ໜ້າຊິໄດ້ສີ່ຝາມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສາມຄົນ ວ່າເຮັດໄວບໍ່ໄດ້ກໍຖ້າມັນແຫ້ງນະມັນ. ຖ້າປັ່ນເລີຍກໍບໍ່ໄດ້ ຕົກມັນແຕກ.
ນ້ອງແຫຼ້ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ທາງນັ້ນ.
ປິດນ້ຳໄວ້ກ່ອນ ປິດນ້ຳໄວ້
ປິດນ້ຳໃຫ້ແດ່.
เฒ่าน้องไอเดียเอิ้นมาแต่อยู่ในห้องน้ำ ผู้ปิดน้ำให้แน่เพิ่นว่า โอ้ พี่น้องเอ้ย งามเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่างาม งาม ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นช่างเพิ่นก็แบบว่า รวดเร็วทันใจเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานช่างแก้วเพิ่นว่องไวพี่น้องเอ้ย แดดก็เริ่มมาแล้วบาดนี้ โอ้ น้องแหล่เพิ่นสิแปลงเลยเด้นี่เนาะ มาเบิ่งตอนน้องเพิ่นแปลงพี่น้องเอ้ย ขี้โคนี่มันเพียงได้นี่ นี่เด้ หมากขี้หินเนี่ยฮะ น้องแหละ อันน่ะ เด้หมากขี้หินน่ะ โบกแล้วเฮาก็สิมาแปลงให้มันเรียบบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้ะ
มาฝั่งนี้ก็ บ่าวพรเพิ่นก็โบกไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย
ດາວ ດາວ.
ມັນຍັງບໍ່ແຫ້ງຄັກບໍ່ນ້ອງແຫຼະ?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຍັງບໍ່ແຫ້ງຄັກແຫຼະ ເວລາປັດແລ້ວມັນຕິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວລາປັດແລ້ວມັນຄຸອອກຫັ້ນນະ. ນ້ອງເພິ່ນກໍມາເກັບງານເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ບັດນີ້ ຕົວໃດມັນບໍ່ພຽງນ້ອງເພິ່ນຊິແປະໃສ່. ເພື່ອໄວ້ໃຫ້ມັນພຽງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີແລ້ວ ນີ້ກໍພັກຜ່ອນກິນເຂົ້ານະເນາະ ບ່າວພອນ.
ໂດຍ.
ພໍດີກິນເຂົ້າແລ້ວ ພໍດີແຫ້ງມາປັ່ນບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັກປານຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃກ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃກ້ແລ້ວເດ້ ທຸກຄົນເລີຍ ໃກ້ແລ້ວ.
ວ້າ ປິດອັນນີ້ເລີຍເນາະ ປິດບລັອກແກ້ວເລີຍ.
ຢາກຊິວ່າກິນອອກ
ຄັກອີ່ຫຼີເລີຍ ປິດເລີຍບລັອກແກ້ວ ໝົດແລ້ວ ເພິ່ນເຄຍອອກ ເພິ່ນປັດອອກ ງາມຄືເກົ່າ. ຫາຫຍັງບໍ່ພອນ? ບໍ່ພຽງບໍ່? ໂອ້ ເຮືອນບັກງາມໆ ຕະປູສີ່ກະເດ ບໍ່ເອົາເດ້ເນາະ. <laughs> ທາສີແລ້ວວ່າພໍ້ຕະປູສີ່ກະເດຢູ່ ໄວ້ຫ້ອຍເຄື່ອງບໍ່? <laughs> ຍັງເຫຼືອແຕ່ຂອງເບົາພອນ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງນ້ອງແຫຼເພິ່ນແລ້ວ ແລ້ວບໍ່ຈັກເພິ່ນພັກຜ່ອນແຫຼະ. ເພິ່ນຕ້ອງແບບຢອດນ້ຳໃສ່ນຳເນາະ ກ່ອນແປະເນາະ ມັນຈັ່ງຕິດ. ມັນແຂນແຫຼະ ມັນບໍ່ມີນ້ຳແລ້ວມັນບໍ່ຕິດ. ເອົ້າ ໂອ້ ຍັງບໍ່ແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງແຫຼເພິ່ນຍັງຊິເກັບງານຕໍ່ຢູ່. ເພາະມັນແຫຼວ ມັນບໍ່ມີນ້ຳ ຖ້າມັນແຂນ ມັນແຂນ. ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທີມງານຊ່າງແກ້ວ ທາງບ່າວພອນ ບ່າວແຫຼແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍໆຄົນ.
อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้อง FC หลายท่าน หลายคนที่เป็นกำลังใจให้ตู้สิทธิ์เด้อพี่น้องเนาะ ที่คอยติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาตลอด ขอให้พ่อพี่น้อง FC เบิดทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ตู้สิทธิ์ก็สิขออำลาพาจากพ่อพี่น้องไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิพามาติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบิดสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ตู้สิทธิ์ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง สบายดี